สวัสดีค่ะ สบายดีทุกๆคน วันนี้ป้าจะพามาเที่ยว อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะคะ อยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ แล้วก็เดินตามไปเลยค่ะ เดินตามแต่เสื้อเหลืองนี่เลยค่ะ เดิน พื้นที่ตรงนี้จะเป็นสวนบุปผานะคะ จะมีเอ่อเป็นวิว เป็นสวนดอกไม้สวยมากๆค่ะ แล้วก็สะอาดด้วย ช่วงนี้จะเป็นดอกไม้ที่ว่าเขาหมดรุ่นเขาก็มันจะโรยนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังคงความสวยงามอยู่นะ ค่ะ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะข้างล่างด้านล่างนะคะ
เอาหันมาหน่อย หันมาหน่อย
เดินเข้าไปตรงนี้ก็จะมีกล้วยไม้สวยๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ดอกยังไม่ค่อยออกนะคะ เข้ามาข้างในนี้ก็จะดูสะอาดสะอ้านนะคะ ที่จะไม่มีขยะให้เห็นละค่ะ มาคราวที่แล้วนี่จะมีดอกไม้เยอะแยะเลยค่ะ แต่ช่วงนี้ อ่า ดอกไม้เริ่มน้อยลง แต่ว่ามันจะมีเป็นรุ่นๆนะคะ แต่ก็สวยนะคะ วิวสวยมากค่ะ เลือกเลยค่ะ มุมไหนก็ได้ค่ะ สวยหมดทุกมุมค่ะ ถ่ายรูปเลยค่ะ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นสบายนะคะ ฝนเหมือนจะครึ้มๆจะตกอะค่ะ คนก็แวะมาถ่ายรูปกันนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่ว่าแดดอ่อนๆนี่จะสะดวกกว่าค่ะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะคะ วิวดีมากๆค่ะ ข้างบนก็จะเป็นที่ขายอาหารสำหรับให้ให้อ่าเรานั่งกินนะคะ ชมวิวถ่ายรูป ถ่ายจากข้างบนลงมาข้างล่างนี่จะสวยมาก ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายรูป จะ วิวจะดูดูออกมาแบบเห็นท้องฟ้าที่แบบสดใสนะ จะมีแท่นที่ว่าบางจุดก็จะให้เราขึ้นไปยืนถ่ายรูปมุม มุมสวยๆได้ เดินมาก็จะกว้างมาก มีหลายทางเดินนะคะที่ อ่า เขาจะเหมือนกับคล้ายๆเขาวงกตเดินทะลุหากันได้ ตรงนี้ก็เป็นจุดให้เราขึ้นไปยืนถ่ายรูปมุมสวยๆอีกมุมนึง
ที่ซูม
เห็นไหมคะ สวยมากค่ะ นี่ไอ้ตรงนี้เป็นมุมข้างบน
ซูมได้แค่สองเท่า
ตรงศูนย์อาหารนะคะ มุมนี้ ส่วนตรงสีเหลืองๆก็จะเป็นสะพานแขวนนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเดินข้ามไปดูค่ะ ตรงนี้ก็เป็น อ่า ทางลงไปดูสะพานแขวนนะคะ เราจะข้ามไปฝั่งนู้น ข้าม อ่า ตรงเป็นประตูระบายน้ำจาก จากทางอ่างเก็บน้ำ ตรงนี้ก็สวยนะคะ ฝั่งขวามือน่าจะเป็น อ่า คอกม้า แต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นม้านะคะ เหมือนคล้ายๆคอกม้า ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นจุดเช็คอินนะ เราจะเดินข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะคะ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าขัวนะคะ ภาษา ภาษาถิ่นบ้านป้าเรียกว่าขัวยางข้ามขัวคือเดินข้ามขัวเด้อ อ่า อันนี้ วิวตรงนี้จะเป็น อ่า ประตูน้ำที่เขาจะปล่อยน้ำระบายน้ำออกจากตัวอ่าง เดินข้ามไป เห็นไหมคะ ตรงนี้ตอนนี้น้ำยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้อีก อีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งของสะพาน ตรงนี้จะเป็นที่ให้เราขึ้นไปถ่ายรูปได้นะคะ ตรงนี้ บางคนก็ไปถ่ายบนสะพาน นี่ก็คุณพ่อ คุณลูก ถ่ายรูปด้วยกัน คุณพ่อที่พยายามทำตัวกลมกลืนกับลูกเนาะ อยากเป็นวัยรุ่นว่างั้นเฮ้อ ถ่ายรูปอ่ะแชะ ค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาด้านบนของ อ่า ตรงถนนแล้วค่ะ ค่ะ ขึ้นมาด้านบนก็ อาจจะตอนนี้มีตลาดนัดนะคะ ตลาดนัด อ่า เป็นบางวันนะคะ ตอนเผอิญว่าวันนี้ก็จัดงานนะคะ มีก็มีของขาย มีของกิน มีเสื้อผ้ารองเท้าทั่วๆไปนะคะ
เอาไหมแคบหมูอ่ะ
ทีนี้เราก็มาเจอร้าน อ่า หอย
ใช่ไหม เอาไหมหอยชุดละร้อย
อันนี้ร้านขายหอยนางรมนะคะกล่องละร้อย
เอาตังค์พี่มา
มาดู พ่อค้าสุดหล่อ ขายกับคุณแม่
ไม่ต้องไม่ต้องยำหรอก
มีกระถินนะคะ งามๆ
แยกเครื่อง แยกเครื่อง
ค่ะ พอได้ห้อยแล้วก็คิดฮอดน้ำเย็นๆอยู่บ้านเนาะ ไปอิบขากันฟ้าวกลับบ้านกันละ ค่ะ ก็เริ่มส้มแค้วแล้วเนาะ คิดฮอดน้ำเย็น คลิปนี้ก็ขอ อ่าจบคลิปแค่เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อ